สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับนะคะ ในคลิปนี้เรามาแนะนำให้ท่านได้รับชมกับรถ Toyota Vios ค่ะ ตัว E Ivory นะคะ ในโฉมของไฟหยัก เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องซิ่ง ลูกซิ่ง แคมซิ่ง รีแมพ จูนโหดๆ หัวฉีดแต่ง กองควันสับระเบิด คลัตช์ซิ่ง โดดเป็นกบ วิ่งจบการันตีนะคะ อันนี้คือเจ้าของแจ้งไว้นะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะทุกท่านกับรถ Toyota Vios นะคะ ทรงสวยดูดีมีเสน่ห์ Vios คันนี้ปี ศูนย์หก ราคา หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ แต่งซิ่งมาพอสมควรนะคะ ดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจ และฟังรายละเอียดเบื้องต้นกันด้วยนะคะ สีเงางามค่ะ บอดี้ คาร์บอนเพียวหน้าหลัง ภายในสวยระบบไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าแต่งค่ะ หัวเกียร์เป็นของ ที อาร์ ดี นะคะ ช่วงล่างโช้คบล็อกสี่ต้น สนใจรถยนต์คันนี้ดูรถได้แถวลำลูกกาคลองหกค่ะทุกท่าน หกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ประโยชน์ของตัวท่านค่ะ แอดมินก็เพียงแนะนำเบื้องต้นกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ